สวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับพามาชมระบบเล็กๆนะครับที่บ้านผมเองนะ ตัวนี้นะครับติดตั้งใหม่นะ เดิมทีมันอยู่อีกที่หนึ่งนะครับตอนนี้ ย้ายมานะครับเพิ่งย้ายวันนี้เองหลังเลิกงานนะครับห้า ห้าหกโมงเย็นนะครับก็พักจากงานซ่อมนะครับก็มาติดตั้งระบบของตัวเองนะครับมี ออนกิต นะครับมี consumer นะครับ แล้วก็ ออฟกริด ไฮบริดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับมีเจ้าตัวนี้ซึ่งตอนนี้ run อยู่นะครับ ยู พี เอส นะครับหกกิโล วี เอ นะครับหก เค วี เอ นะ หรือว่า สี่พันสองร้อย วัตต์นะครับนี่ตอนนี้ run อยู่นะ นี่นะครับสายเสยอะไรก็ยังไม่เรียบร้อยเนื่องจากว่า มีเวลานิดเดียวนะครับทำไว้ชั่วคราวก่อนนะครับในส่วนของสายนะครับเดี๋ยวซื้อรางไฟอะไรมาติดให้เรียบร้อยนะ ส่วนแบตนะครับของ ออฟกริด ไฮบริดก็ยังไม่ต่อนะเพิ่งย้ายมาติดตั้งเสร็จวันนี้เองนะครับสายก็ชั่วคราวไว้ก่อนนะ ทีนี้มาดูอ่า ยู พี เอส กันนะครับเดี๋ยวส่วนอื่นๆเดี๋ยวไล่ให้ดูนะครับตอนนี้มาดู ยู พี เอส เครื่องนี้ก่อนนะครับอย่างที่บอกรีวิวไปแล้วนะครับมันเป็นทัวร์ไลน์นะครับนี่ อันนี้เป็นไฟ Input นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดโวลต์นะครับตอนนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบกว่านะครับ ออกที่สองร้อยยี่สิบนะครับนิ่งนะสองร้อยยี่สิบ อ่าบวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วน Input ก็อ่าเล้งมันอยู่ที่บวกลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะขึ้นจะลงก็แล้วแต่ Output จะนิ่งเสมอนะครับตอนนี้ก็ ใช้งานทั้งบ้านนะครับอยู่แค่ ห้าร้อย หกร้อย วัตต์นะครับ นะ ดูจากมิเตอร์ดูเหมือนจะไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะวัตต์ Output กับวัตต์ Input เหมือนจะไม่ค่อยจะตรงตอนนี้เก้าร้อยนะครับนี่เห็นไหม นะครับ ที่จริงนะครับ วัตต์ Output กับ Input มันควรที่จะใกล้เคียงกันหรือฝั่ง Input จะมากกว่านิดหน่อยนะครับในตอนนี้ผมก็งงเหมือนกันว่ามิเตอร์มันมีปัญหาหรือ อ่าต่ออะไรผิดพลาดต่อ ซี ที กับด้านหรือเปล่านะ งงมากว่า ทำไมวัตต์ Input มันน้อยกว่าวัตต์ Output นะครับงงเลยนะครับทั้งที่มันควรที่จะเยอะกว่านะครับบวกค่าสูญเสียอะไรเข้าไป Input ต้องมากกว่า Output เสมอนะครับในตอนนี้ดูเหมือนวัตต์ Output ผมจะใช้เยอะกว่าวัตต์ Input นะครับก็น่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ผิดพลาดอยู่นะครับก็งงเหมือนกันนะครับน่าจะเป็นที่ ซี ที หรือว่าตัวมันเองนะครับมีปัญหาอยู่นะครับมิเตอร์พวกนี้ก็ เชื่อถือได้ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะนะครับ โอเคเอาเป็นว่าก็ไม่ต้องไปสนใจค่าความเที่ยงตรงอะไรมากให้ดูที่แรงดันก็พอนะนี่ นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าออกที่สองร้อยยี่สิบนะครับแม้กระทั่งมันจะตกไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์หนึ่งร้อยหกสิบโวลต์ตรงนี้ก็ยังคงจะเป็นสองร้อยยี่สิบเสมอนะครับนะอันนี้คือประโยชน์ของระบบ True Online นะครับก็คือ ยู พี เอส ตัวนี้นะครับอันนี้ใช้ทั้งบ้านเลยนะนะครับตอนนี้รันทั้งบ้านแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ เปิดเป็นบางชิ้นอย่างเช่น ตัวร้านซ่อมผมนะครับโต๊ะซ่อมก็ ปิดเครื่องไม้เครื่องมือไปหมดแล้วนะครับนะ เครื่องมือที่โต๊ะซ่อมก็ปิดไม่ได้ ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เลยกินไฟไม่เยอะนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นออนกิตขนาด ห้าพัน วัตต์นะครับตัวนี้ปกติก็อยู่อีกที่หนึ่งก็รันอยู่ทุกวันนะครับเดี๋ยววันนี้ยังต่อไม่เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องต่อแผงเข้ามานะครับเพื่อที่จะให้มันช่วยประหยัดไฟลดค่าไฟนะเพราะว่าตอนนี้ผมยังดึงไฟของการไฟฟ้ามาใช้อยู่นะครับผมไม่ได้ใช้ระบบออฟกิตนะเนื่องจากว่านะแบตแบตมัน ถ้าจะใช้ off grid แบบสมบูรณ์แบบนะครับแบตมันต้องพอแบตต้องเยอะซึ่งนะครับบ้านผมตอนกลางวันตอนผมทำงานนะครับมันใช้ไฟเยอะ ถ้าเป็นระบบ off grid นี่ไม่พอแน่ๆนะครับแบตไม่พอแน่ๆนะครับกลางคืนบางทีทำงานดึกๆดื่นๆด้วยแบตไม่พอนะครับนะผมมีแบตน้อยนะครับแบตมีแค่ แบตมือสองด้วยนะครับไปเอาจากร้านมือสองมาแบตเอามาฟื้นฟูเอานะครับเป็นแบตน้ำแบตรถยนต์นะครับไม่มีเงินซื้อแบตลิเธียมเหมือนใครเขานะมันก็เลยไม่ได้ใช้ระบบ off grid นะครับมันก็แค่ สามพัน วัตต์ด้วยแหละนะแต่ก็จะมาเป็นระบบอ่า backup นะในตอนที่ไฟดับอย่างตอนนี้นะครับ ยู พี เอส ผมไม่ได้มีแบตนะเอามาเป็นตัว stabilizer เฉยๆเอามาดึงไฟให้ไฟมันนิ่งให้ไฟมันเสถียรแต่ไม่มีแบตถ้าการไฟฟ้าดับ ยู พี เอส เครื่องนี้มันก็ดับด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะใช้ off grid hybrid ตัวนี้นะครับ สำรองไฟในตอนที่ไฟดับก็คือ backup ไฟนะครับในชั่วครั้งชั่วคราวแบตก็น่าจะพออยู่นะครับแต่ถ้าใช้ทั้งวันทั้งคืนแบตไม่พอแน่ๆนะครับ ส่วน on grid นะครับใช้ตอนกลางวันนะครับ ใช้ตอนกลางวันเดี๋ยวดูก่อนว่าจะต่อร่วมกับ ฝั่ง output ของ ยู พี เอส หรือเอาไปดันไฟหลวงออกนะครับนะถ้าดันไฟการไฟฟ้าไฟหลวงเนี่ยมิเตอร์หมุนย้อนแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้ผมไม่มีการย้อนนะครับนะ ตอนที่แดดมา จะจัดในในตอนกลางวันนะครับตัวนี้ก็ สองถึงสามพัน วัตต์ผลิตได้ ย้อนแน่นอนนะย้อนมิเตอร์แน่นอนหมุนย้อนแน่นอนนะครับมิเตอร์เพราะฉะนั้นนะก็ กำลัง เขาเรียกอะไร <laughs> กำลังทดลองอยู่ว่าระบบไหนที่มันจะลงตัวเสถียรที่สุดจ่ายค่าไฟได้น้อยที่สุด แต่ที่แน่ๆตอนนี้ happy แล้วกับกับระบบไฟนะครับของ ยู พี เอส ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ happy มากเนื่องจากว่าที่บ้านผมมีปัญหาไฟตกอย่างที่ทำให้ดูหลายๆคลิปที่แล้วนะครับ มีปัญหาไฟตกมากนะครับ พอดีไปได้เจ้า ยู พี เอส ตัวนี้มาก็คือจบเลย ไฟไม่ตกแล้วนะครับ ไฟนิ่งเสถียรมากนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นิ่งเป๊ะเลยนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงที่ สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสิบเก้า โวลต์นะครับ ขึ้นลงแค่โวลต์เดียวนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ perfect มากนะครับ นี่ตอนนี้ก็ต่อใช้ทั้งบ้านนะครับนะ กินอยู่ตอนนี้นี่ห้าร้อยบางทีก็วิ่งขึ้นไป เก้าร้อย วัตต์ในตอนที่ปั๊มอ่า auto มันทำงานนะครับ นะแต่ปกติแล้วโดยเฉลี่ยก็ประมาณทั้งบ้านเลยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน วัตต์นะครับ run ทั้งบ้านเลยนะครับ แต่ต้องมาลุ้นอีกทีนึง นะครับ ในตอนที่ run เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ว่ามันจะรอดไหมนะ ในตอนที่เครื่องทำน้ำอุ่นทำงานนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะสบายๆ เนื่องจากว่าตัวมันเองนะครับ บอกว่ารองรับกำลังวัตต์ได้ถึง สี่พัน กว่าวัตต์นะครับ ซึ่งก็เป็นเครื่องระบบ ใหญ่ขนาดนี้เป็น Workstation ขนาดนี้คงไม่ใช่วัตต์ปลอมนะครับ สี่พัน กว่าวัตต์ วัตต์เต็มแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องทำน้ำอุ่น สองพัน วัตต์ สองพันห้าร้อย วัตต์ ก็น่าจะสบายๆนะครับ ตามความคาดหวัง คาดหวังนะครับ แต่ก็ต้องมาดูอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าตอนเย็นไฟตกเหลือร้อยกว่าโวลต์นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์ ถ้าเครื่องทำน้ำอุ่นทำงานปุ๊บนะครับ ไฟตกขนาดนี้นะครับ ไม่รู้เครื่องมันจะบูตขึ้นไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องมาทดสอบอีกทีนึงนะ เดี๋ยวยังไงจะถ่ายคลิปอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับสำหรับระบบเล็กๆงบน้อยของผมนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวใครสงสัยอะไรต่ออะไรยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์ถามได้นะ อาจจะไม่ได้ระบบสวยงามอะไรเหมือนคนอื่นนะครับ ทำง่ายๆสไตล์ช่าง แต่สายไฟเดี๋ยวอย่าเพิ่งว่าผมนะ เดี๋ยวผมผมจะเก็บดีๆอยู่ สายไฟ input ด้านบนก็ยังเส้นเล็กอยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนนะครับนะ นะครับ ตอนนี้แค่ชั่วคราวนะครับ test run ระบบก่อนนะ โอเคนะครับ